อ่ามาดูท่อนโซโล่ intro เพลงนี้กันนะครับ จุดนี้อยู่ใน key key E อ่าจะมีโซโล่ต่อจากช่วงอ่าเสียงอ่าแอคคอร์เดียนนะครับ เริ่มต้นที่สายสามช่องที่สิบเอ็ดสไลด์มาสิบสาม สายหนึ่งช่องที่สิบสอง ดันขยี้สายดันนิดนึง ขึ้นมาสายสองช่องที่สิบสี่ดีสองครั้ง แล้วก็ pull off มาสิบสอง แล้วลงมาสายหนึ่งช่องที่สิบสองครั้ง ขึ้นมาสายสองช่องที่สิบสี่ ดีสองครั้ง อ่าแล้วถอยมาช่องที่สิบสองนั้นจะเป็น hammer on กับ pull off สิบสอง สิบสี่ สิบสอง แล้วขึ้นมาสายสามช่องที่สิบสี่ถอยหลังมาเอ้ยสิบ สิบสามครับสายสามช่องที่สิบสาม สิบสาม สิบสอง สิบเอ็ดนะ hammer on pull off สิบสาม สิบสอง สิบเอ็ด จากนั้นก็ถอยมาช่องที่เก้า เก้านี้ hammer on สิบเอ็ดกับเก้าถอยมานะเนี่ย ครับ hammer on กับ pull off มาเก้าแล้วก็ขึ้นมาสายสี่ช่องที่สิบเอ็ด แล้วก็ลงมาสายสามช่องที่เก้า แล้วก็สไลด์สิบสองมาสิบสี่ แล้วก็ถอยมาช่องที่สิบสอง hammer on pull off สิบสอง สิบสี่ สิบสอง ขึ้นมาสายสามช่องที่สิบสาม อ่าจากนั้นก็ลงมาสายสองช่องที่สิบเอ็ดสไลด์มาสิบสอง แล้วขึ้นมาสายสามช่องที่สิบสาม สิบเอ็ด ลงไปสายสองช่องที่สิบสองดันเครื่องเสียง นะ แล้วขึ้นมาสายสามช่องที่สิบสาม ถอยมาช่องที่สิบเอ็ด hammer on มาสิบสาม สิบเอ็ด ถอยมาช่องที่เก้าเป็นส่วน สามครั้งแปด แปด แปดนะครับ